สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ทั้งที่อยู่ในประเทศแล้วก็อยู่ต่างประเทศนะครับผม คลิปนี้เป็นคลิปน่าจะเป็น คลิปสุดท้ายของเกาะสีชังนะครับ ไม่ใช่อย่างนั้น คลิปสุดท้ายของฤดูนี้นะครับผมฤดูสงกรานต์นะครับ คือ ต่อไปหลังจากคลิปต่อไปหลังจากนี้ก็ จะลุยเป็นลุยงานแสมสารนะครับผมแสมสารแทนนะครับ เนื่องจากสีชังเราลุยกันมาได้ก็โอ้โห สองเดือนแล้วมั้งเนี่ยสีชังนะครับ นะครับ หลังจากนี้เราจะลุยงานแสมสารต่อนะครับ เดินเดินงานแสมสารนะครับไปฝั่งนู้นบ้างนะครับผม ฝั่งนี้ก็ปล่อยให้น้าๆมือใหม่เขาตกกันบ้างนะครับ เพราะว่าเรามาทำเปิดหมายให้เขาแล้วนะครับ อืม เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเปิดคลิปเป็นแสมสารฝั่งแสมสารก็จะออกแนวลงเรือซะส่วนใหญ่นะครับ ทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันใน อี พี ถัดไปนะครับ แต่ อี พี นี้เป็น อี พี ไม่สุดท้ายหรอก <laughs> เดี๋ยวก็ต้องมาอีกจนได้แหละ หลังจาก ผ่านช่วงเทศกาลสงกรานต์ไปแล้วนะครับ อาจจะเป็นเดือนพฤษภานู่นเลย ที่จะได้ลงสีชัง ก็อีกอีกสักพักใหญ่ๆนะครับ หลังจากนี้ก็จะลงแสมสารก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะกินข้าวก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวลุย ข้างหน้าเลยข้างหน้านี่คือหมาย หมายที่มีหมึกแน่ๆล่ะนะครับ มากี่รอบก็ได้ทุกรอบนะครับหกตัวเจ็ดตัวสิบตัวแล้วแต่นะครับผม ก็สังเกตใครที่จะมาก็สังเกตจาก อ่าสะพานสีเขียวที่อยู่ด้านหลังผมด้านนี้นะครับ มันจะเดินเข้าได้สองฝั่งถ้าน้ำขึ้นสูงเนี่ย มันจะเดินจากตีนสะพานมาไม่ได้นะครับ คุณต้องเดินจาก อีกฟากหนึ่งนะครับ ผมก็คือฟากท่ายายทิมเดินเลาะเข้ามานะครับ จนถึงจุดนี้ก็ค่อนข้างไกลนะครับ ผมแต่ไม่เป็นไรก็คือคุณก็เดินตีมาเรื่อยๆนะครับผมจนมาถึงจุดนี้ แล้วก็ให้สังเกตหินเนี่ยหินสังเกตเอาเองนะครับ บริเวณนี้นะครับผมอ่าอันนี้สำหรับมือใหม่นะครับ ที่อยากตกแล้วได้หมึกนะครับ ก็คือต้องมาแบบนี้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวกินข้าวก่อนเดี๋ยวลุยลุยหลุมหมึกเราเลย นะครับไป เอาเราทุกคนในเมื่อเราพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะลุยลงหมายเลยนะครับ หมายนี้หมายแรกเดี๋ยวเราจะลองใช้ ซากุระนะครับ เบ่งบานสะพรั่งที่เกาะสีชัง นะครับซากุระขนาด สามจุดศูนย์ เลยแล้วกันทุกคนนะครับไป โอ้ก็จะได้ตกหมึกนะครับ คุยโทรศัพท์ สายเข้าเป็นว่าเล่นเลย <laughs> ต้องปิดเครื่องซะแล้วมั้งฮะ เดี๋ยวเราจะ ลุย หินก้อนนี้กันนะครับ ดูลักษณะการจมจมช้าดีนะครับนี่ขนาด สามจุดศูนย์ ครับ จมแบบ slow slow ดีนะทุกคนถ้าเห็นในกล้องนะครับนะครับ เห็นไหมครับ อ่ะเดี๋ยวลองโยนดูนะครับ รู้สึกปีนี้ยังไม่ได้กระดองเลยนะทุกคนหมึกกระดองนะ โอ้โยนไกลดีจังเลยทุกคน ปีนี้ยังไม่โดนหมึกกระดองกับเขาเลยนะ เดี๋ยวต้องหาหน่อยละกระดองนะครับ สงสัยยังไม่ถึงหน้าหมึกกระดองนะทุกคน อ่ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราใช้ สามจุดศูนย์ ตี รู้สึกช่วงนี้ตรงนี้จะเป็นหมึกไม่ค่อยมีไซส์ใหญ่นะครับแต่จะเป็นไซส์รุ่นๆแต่ไม่แน่อาจจะเจอไซส์ใหญ่นะครับ ไม่รู้น้องๆหมึกจะจับไหมครับจับโยใหญ่ไหมนะครับ ไม้แรกเลยนะครับทุกคน นี่ลุยเดี่ยวอีกครับ เออ ร้อนมากเลยทุกคนวันนี้แดดร้อนมากเลยนะ โอ้ยนั่นไหล ไม้สองติดเลยซากุระกู โยนได้ไม้สองติดหินเลย โอ้โห ขาดแน่นอนเลยเวนตะไล โอ้โห เฮ้ย ยังไม่ได้โชว์ผลงานเลยติดหินละเอาขาดเลยชิบหาย เรียบร้อยทุกคนขายไปแล้วซากุระผมนะครับ สามจุดศูนย์ โอ้โห หลุด หลุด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 อือหือ สายใหญ่ด้วย ปล่อยเบรกหวานไปหน่อยนี่ไงติดโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว คนบอกแล้วมีตัวใหม่นะครับ โยขาดไปสองแล้วตอนเนี้ย <laughs> โอ้โห ยังไม่ทันไรโยขาดไปสองทุกคน นี่ต้องใช้โยเล็กๆไว้ก่อนนะครับ มีตัวมีตัว อ๊บนี่เดี๋ยวยิงยิงอีกแล้วยิงอีกแล้ว โอ้ทุกคน บอกแล้วตรงนี้มีตัวแน่ นะครับ โอ้ทุกคนตีได้ไม่กี่ไม้โยขาดไปสองนะ อ่ะลุยต่อลุยต่อ เต็มเต็มเลยยิง ยิงใส่มือเต็มเต็มเลยทุกคน รู้เรื่องนะครับหมายนี้ ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยดูดิตัวอะไรอ่ะดำๆอ่ะ เฮ้ยมีหางด้วยอ่ะ คนตัวอะไรวะ นี่ดำๆเนี่ยมีหางด้วยอ่ะ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ ดูดิ ไปแล้วนู่นไปแล้วนู่น เฮ้ยตัวอะไรวะ ใช่ปลาหรือเปล่า ใช่ฝูงปลาเล็กไหม นี่ อืมติดหินอีก เฮ้ยอะไรอ่ะเนี่ย เนี่ย อะไรวะ คืออะไรอะดำๆอะ ไปแล้วน่ะฮะ เบลอเลยอะ เฮ้ยอะไรวะ โยนติดหินเลย นั่นมันสยายได้ทุกคน ตามมาดูดิ มันสยายได้มันหุบได้อ่ะ เนี่ยอะไรอ่ะ มันบานออกเต็มเลย เนี่ยคืออะไร ลูกปลาเหรอ ดูดิ ดูดิ ลูกปลาเหรอหรือว่าอะไรอ่ะ เฮ้ยน่ากลัว โอ้โห ดูดิ ดูดิ ดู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  อะไรวะ อะไรอ่ะ เฮ้ยลูกปลาจริงๆด้วยโอ้โหน่ากลัวมาก เสียวเลยอ้าวมาอีกแล้วคุณผู้ชมไซส์สวยๆนะครับ หมายนี้นะครับ อ่ะลงปลาโอ้เป็นไง เป็นไงคุณผู้ชมเป็นไง ดูลักษณะแล้วเวลาเจอไม่ไม่จับนะครับจะจับจังหวะที่เราแบบ ลากมานะครับ เหมือนเราแบบค่อยๆลากมาอย่างเงี้ยจังหวะเนี้ยหมึกจะจับนะครับ ไม่รู้เป็นยังไงนะครับ เห็นทุกคน ไซส์สวยนะทุกคนเนี่ยเห็นไหม จุดจุดจุดเลยอะ โอเคลุยต่อครับมีหมึกนะครับเนี่ย ดูน้องสู้ดูน้องสู้ โอเค ดูเรื่องนะครับ หมายนี้นะครับ เดี๋ยวลองเคาะไปเรื่อยๆ ลมละลมออกอย่างเงี้ยทุกคน ตกหมึกทีไรลมออกทุกที <laughs> ต้องมีอุปสรรคกันบ้างนะครับ อ่ะ ไปดีนะทุกคน นี่ อ้าวใช่ไหม นี่ใช่สิ อย่างเงี้ยใช่สิทุกคน ใช่ไหม หินนะดิ <laughs> หินนะดิโดนทุกคนโดน โดนนะครับโดนอีกแล้วเครื่องเปลี่ยนโยนี่เมื่อกี้ขาดไปอีกแล้ว อ่างสี่ตัวแล้วทุกคนหมึกหมายนี้นะครับผมโยผมนะครับ โดนนี่อย่างเงี้ย อย่างนี้ไซตึงนะครับไซตึงนะครับอย่างนี้เรียกไซตึง ตึงขึ้นมาหน่อยนึง <laughs> เกาะหัวมา เอา ทุกคน โอ้โหมีให้เล่นตลอดเลยหมายนี้ นะครับมีให้เล่นตลอดเลยนะหมายนี้นะโอ้ย โอเค ลุยต่อนะครับ อ่ะ ดูดิ หมายนี้มีได้ตลอดมีให้เล่นตลอดแต่ลมเริ่มเข้านะครับ ลมเริ่มมาละ ไปดูโยเราจะโดนไปกี่ตัวทั้งหมดวันนี้ <laughs> ตอนนี้สี่แล้วแหละ <laughs> ตัวต่อจากเมื่อกี้นี้เลยทุกคนนะ เนี่ยตัวเมื่อกี้เลยเนี่ย กินไกลเลยนะครับตัวนี้นะครับ โอ้โห กินไกลๆเลยตัวนี้นะครับ โหหมึกจับดีมากทุกคนหมายเนี่ยนะครับใครมาแบบ เล่นได้เลยนะหมายนี้นะ ไซส์ไม่ค่อยใหญ่มากนะครับแต่ว่าตึงๆนะครับกินกับกรอบๆนะครับ เอา เห็นทุกคน หมึกเกลื่อนเลยตอนนี้ ฮะ หมึกเกลื่อนเลยนะครับ อ้าว อุ๊บ เห็นไหมทุกคนเนี่ยหมึกเกลื่อนเลยนะ อ่ะ โอ้โห อ่ะ ลุยต่อ โยนให้ถูกหลุมนะทุกคนให้โดนหลุมมันนะ ถ้าไม่โดนหลุมมันก็ไม่ได้นะครับทุกคนครับเนี่ย สี่ตัวแล้วห้าตัวแล้วมั้งหมายนี้ โอเคครับลุยต่อลุยต่อ เฮ้ย เนี่ยทุกคนยืนหินก้อนนี้แล้วก็ตีตรงไปนู่นเลยนะ เดี๋ยวก็จับนะครับผมตีไปเรื่อยๆครับ ไม่ใช่มาไม้สองไม้แล้วไม่มีแล้วออกนะทุกคนมันต้องลุยเรื่อยๆนะครับ บางทีจังหวะมันยังไม่มา แต่ลมแรงอ่ะ โอเคครับ ต้องเจอบ่อยหน่อยไม่งั้นติดหินขาดอีก โอเค ลมแรงลมแรง
ปูอะไรอ่ะ
กินได้ไหม เนี่ย ปูอะไรอ่ะ ใช้ดีนะ ปูปูปู ไม่หนีด้วยไม่หนีด้วย ไม่หนีด้วยอ่ะ ปูอะไรอ่ะกินได้ไหม เหมือนปูเนื้อเลยอ่ะ เหมือนปูเนื้อเลยทุกคนโอ้โหสู้โอ้ย สู้สู้โอ้ยเฮ้ยเหมือนลิงเหมือนแมวเลยอ่ะ เอ้า เหมือนแมวเลยอ่ะ เฮ้ย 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 เฮ้ยจะงับไปเนี่ยทุกคนจะงับไปเนี่ย มันจะงับไหมเนี่ย เฮ้ย งับเปล่า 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 โอ้ยไม่กล้าไม่กล้าเสียวเสียวอย่างเงี้ย โดนสิอย่างเงี้ยใช่ไหม นั่นไปเบาแบบ เบามากเลยเอาใช่ใช่ใช่มาแล้วโน่นทุกคนตัวเล็กนะครับผมแต่เบามากเลย <laughs> ตัวเล็กนะครับตัวเล็ก อ่าทุกคนพอเราตีแล้วเจอจุดที่หมึกอยู่นะครับเราตีไปจุดเดิมเลยนะครับแล้วก็จำหมายไว้เผื่อเรามารอบหน้านะทุกคน อ่ะ นะครับ เก็บหมดนะครับจังหวะนี้อ่าทุกคนจำหมายไว้นะว่าเราตีไปตรงไหนฮะตีไปที่เดิมนะครับ อ่ะ ปล่อยลึกๆหน่อยนะครับน้ำลึกปล่อยลึกๆหน่อยนะครับอะไรวะ จะลากมาด้วยนะ โอ้โห เวน กาลัง คิ้วหมึกกระดองเขาละ โอ้โห เวนอะไรกาลังนะทุกคน คิ้วหมึกกระดอง เกือบไปละ โดนนะครับหมายนี้โอ้ โอ้โดนนะครับ ตอนนี้เราข้ามมาทะเลแหวกนะครับทุกคน โดนหมึกแล้วนะ สองหนวดสวยๆนะครับโอ้ นี่ครับผม โอเค โอ้โห เอา มีตัวนะครับมีตัว ไม้ต่อเลยอ่ะคุณผู้ชม โอ้โหดูดิทุกคน ไม้ต่อเลยนะ โอ้โหดูดิ ทุกคนครับ วันนี้มาไม่ผิดหวังนะครับผม <laughs> ดูดิดูดิไม้ต่อเลยอ่ะ ไซส์ดีนะครับตรงนี้นะครับ เอ้ยใหญ่ ใหญ่ขึ้นมา ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับผม อ๋อ รู้เรื่องเลยอย่างงี้ มาขอดูสิหมายนี้จะอยู่กี่ตัว ดูสิหมายนี้จะอยู่กี่ตัว หมายนี้จะมีกี่ตัวนะครับ อย่างที่ผมบอกตีไปที่เดิมเลยทุกคน หมึกมันอยู่ที่เดิมนั่นแหละ มันจะอยู่เป็นกลุ่มๆนะครับ มาดูกันหมายนี้จะมีนี่ไง โอ้โห สามไม้ติดทุกคน สามไม้ติดนะครับ โอ้โหเนี่ยมันอยู่สามตัวติดๆเลยอย่างเงี้ย โอ้ยโทรศัพท์ก็มาอีกแล้ว โทรศัพท์ชอบมาตอนที่ได้หมึกอะทุกคน นะ โอ้สามไม้ติด เนี่ยจะมีกี่ตัว มันจะมีกี่ตัว ดูซิมันจะมีกี่ตัว จะมีกี่ตัว ดูสิ จะเข้ากี่ตัวตรงเนี้ย ดูดิ ดูดิ ดูดิจะมีกี่ตัว มีกี่ตัว อย่างนี้ต้องเจอบ่อยๆหน่อยทุกคนน้ำตื้นแล้วก็ หินเยอะ นะครับ มาดูจะมีกี่ตัว ไม้นี้แต่โยนใหม่ดีกว่า ดูแล้วไม่น่ามี จะโยนใหม่นะครับไม้นี้ โอ้โยนกินโยนกินเลยอะ ไม้เนี้ย เดี๋ยวลองลากดูเผื่อมันมันตามมาทุกคน อ่ะโยนที่เดิมที่เดิมเลยนะ อ่ะตรงนี้คือที่เดิมเมื่อกี้เราโยนออกขวาไปหน่อย จะจับไหมนะครับ ดูดิ นี่ไงโอ้โห บอกแล้วแม่งมีหลายตัวเฮ้ยใหม่เนี้ยเมื่อกี้โยนผิดเหลี่ยมไปหน่อยทุกคน นะ ถ้าโยนตรงเหลี่ยมอะเรียบร้อย นะครับ มีสิบก็หมดสิบอะ <laughs> เห็นทุกคน นะไซส์ไม่ได้ใหญ่มากไม่ได้ถึงกับบอสนะครับแต่ว่า แต่ว่ามันมีให้เล่นอะก็สนุกนะครับผม นี่เราขังหมึกไว้อันนี้นะครับสี่ตัว อ่ะ ลุยต่อลุยต่อเดี๋ยวตีที่เดิมนะครับ อ่ะที่เดิมนี่ตรงนี้คือที่เดิม เนี่ยหลุมเดิมเลย หลุมเดิมเลยนะครับ กล้องติดไหม เออติดอยู่ เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้ดึงเมื่อกี้ดึง เมื่อกี้ดึงนะครับ เมื่อกี้หมึกดึง เมื่อกี้หมึกดึง เมื่อกี้ดึงนะครับ อ่ะเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่ เมื่อกี้เราพะวงเรื่องกล้องอยู่นิดนึง เอาใหม่นะครับเอาใหม่นะครับ เฮ้ยแต่มีปลาด้วยอ่ะตรงนั้นอ่ะตรงที่เราโยนไปเมื่อกี้นะมีปลาด้วยอ่ะปลาขึ้นอยู่ ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ สงสัยปลามากินหมึก แต่วันนี้คนจะกินหมึกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเคาะไปเรื่อยๆทุกคน มาจนได้คุณผู้ชมหลุมนี้ นะครับมาจนได้นะครับ มาจนได้นะครับ ไซส์ไม่ได้ใหญ่มากนะทุกคน แต่ก็มาจนได้นะครับ มาจนได้ อ่ะ เนี่ยใหญ่มาแล้วเนี่ย ตึงๆอ่ะ อ่ะโอเค ไซส์ดีนะครับไซส์ดี ปุ๊บ มาดูกันจะมีกี่ตัวกับเวลาอีก ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับต้องกลับบ่ายสามอีกแล้ววันนี้ <laughs> เวลาน้อยเหลือเกินเวลาตกหมึก นะเวลาได้หมึกกับเวลาน้อย <laughs> พอไม่ได้หมึกเราโหกว่าจะหมดเวลา อ่ะตัวสวยนะเอ้ย ตัวสวยคุณผู้ชม ไปดูจะมีกี่ตัววันนี้นะครับ นี่ได้หลายตัวนะสิบกว่าตัวแล้วมั้งเนี่ย ลมแรงนะครับคุณผู้ชม ลมมาจากไหนไม่รู้ เอาโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วคุณผู้ชม โอ้โหจั่วเอาจั่วเอาเลยหมายนี้ทุกคนมาเลยนะ ถ้าน้ำลงก็มาเลยนะ เนี่ย จั่วเอาจั่วเอาเลยอะ โอ้ยหมึกเยอะมาก วันนี้มีเวลาน้อยอีกแล้ว <laughs> เวลาน้อยจั่วเอาจั่วเอา อ่ะ ชมต่อเรื่อยๆนะครับ ลมแรงนะครับเซนไม่ค่อยเจอหรอกถ้าลมแรงเงี้ยเซนมันหายหมดอะ รู้สึกหมึกจะอยู่ตรงดำๆตรงเนี้ยทุกคน แต่มันมาจับตรงนี้นะมันไล่มาจับตรงเนี้ย ตีไปเถอะทุกคนเดี๋ยวก็กินเองแหละ <laughs> เจอบ่อยๆหน่อยเดี๋ยวโดนหิน โทรศัพท์มาอีกแล้ว โอ้หมึกตามโทรศัพท์มาหมึกก็ตามนี่ นี่ยังไง โทรศัพท์มาข้างหลังหมึกก็ตามอีกคนโอ้ยรับโทรศัพท์ก่อนเด้อ เพียบมาหมึกวันเนี้ย เฮ้ยทุกคนโทรศัพท์ก็มาหมึกก็เอาหมึกก็เข้า หมึกจับอีกแล้วโอ้โหอะไรวะ เฮ้ย โอ้โหเพิ่งเปิดกล้องนะเนี่ยเพิ่งเปิดกล้องรับโทรศัพท์เสร็จแล้วเนี่ยโอ้โห จับเป็นว่าเล่นเลยหมึกนะครับ ไซส์ลูกรุ่นๆนะครับทุกคน โอ้โหหมึกเยอะมากครับวันนี้ น้ำขุ่นๆนิดนึงอะทุกคนหมึกจับได้ยังเลยนะ น้ำแบบมันออกขุ่นๆหน่อยอะแต่หมึกจับดีมากเลยตรงเนี้ยโอ้โหปลาขึ้นเยอะเห็นไหม สีขนแน่ ดูดูปลาขึ้นตรงตรงตรงหมายผมเลย ไม่มีเหยื่อตีนะครับดูดิ ปลาขึ้นปลาขึ้น พวกนี้ขึ้นเร็วลงเร็วครับ เนี่ย ปลาอะไรไม่รู้อะ สีขนแน่ ปลาหรือหมึกขึ้นวะน่ะ <laughs> ลมมาทุกคนลมมาจากฝั่งนี้นะครับ ใกล้หมดเวลาแล้วอีกสิบกว่านาที <sighs> เฮ้ยทุกคนปลาขึ้นเห็นไหม ปลาอะไรวะน่ะ นี่ไม่ใช่ปลาอันนี้หมึก อันนี้หมึกครับ อันนี้หมึกครับ อันนู้นปลาอันนี้หมึก โอ้โห เกี่ยวเอาเกี่ยวเอาเลย เกี่ยวเอาเกี่ยวเอาเลยมานี่เอา ชุมอะไรขนาดนี้วันนี้ ตีหัวหัวหน่อยลมลมไปฝั่งโน้น นะมีนานาอยู่เกาะค้างคาวครับเขานั่งเรือเล็กไปกันนู่นนะ หมึกเข้าว่ะวันเนี้ย อืม ลมก็แรง อืมทุกคน เนี่ยหลุมเดียวเนี่ยเห็นไหม ห้าดอกเลยนะหลุมนี้หลุมเดียวนะ นะครับทุกคน อู้หมึกเยอะมากวันเนี้ย เอ้า เหมือนเป็นหมึกอีกแล้ว เหมือนหมึกอีกแล้ว เหมือนเป็น เหมือนเป็นหมึกอีกแล้ว เหมือนหมึกอ่ะเมื่อกี้เนี่ยวิ่งมาโฉบโย เฮ้ย จะกลับบ้านแล้วผม โอเคครับ เงินย่อนไปก็จับแถวนี้ทุกคน นะ ลมแรงด้วย แน่นเลยตอนที่ หายขาดเลยเวนเอ้ย เฮ้ยทุกคนลมแรงมากนะครับบ่ายสองจะครึ่งแล้วผมจะกลับแล้วนะ หมึกเยอะจริงวันนี้นะครับ ไซส์แบบรุ่นๆนะครับผม ได้เวลากลับแล้วไม้สุดท้าย เดี๋ยวค่อยลุยต่อพรุ่งนี้ลุยแสมสารต่อทุกคน พรุ่งนี้ลุยแสมสารต่อครับ วันนี้พอ หอมปากหอมคอวันนี้ โอเค เรียบร้อย โอ้ทุกคน หมดเวลาแล้วนะบ่ายสองครึ่งนะครับขึ้นเรือบ่ายสาม มาตอนสิบเอ็ดโมงนะครับ ยี่สิบสองดอกนะครับผมโอ้โห กินแบบกินมันมากอะวันนี้ใช่ไหมยี่สิบสองดอกนะทุกคน โอเคครับวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะครับทำคลิปบรรยากาศเล็กๆน้อยๆให้ทุกคนได้ชมนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับพรุ่งนี้ลุยต่อแสมสารนะครับ งานเรือแสมสารนะครับ โอเคทุกคนลากันที่ เกาะยายเท้า ไป